สวัสดีพี่ โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยว วันนี้ภารกิจรถสไลด์ครับผม ขึ้นเลย ขนส่งเจ้าอีแตนนะครับไปที่จังหวัดสตูล คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับผม เครื่องใหม่ ของ Golden World ครับ14แรงนะครับผม โอ้ สุดยอดครับคันนี้ แม่ อยากได้แบบนี้สักคันนะครับ โอ้โห ทีมงานรถสไลด์คุณภาพครับผม พี่อ๋อนะครับ มีงานแถวบุรีรัมย์ก็เรียกใช้กันได้ครับผม 0843494869 นะครับผม เป็นรถสไลด์ส่วนบุคคลนะครับผม <coughs> ตัวนี้ใช้หัวโรโบคอปนะครับผม NPR 150 นะครับ เป็นรถขนส่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม มีโอกาสก็อยากได้แบบนี้สักคันนะครับผมโอ้โห ออกแบบดีไซน์สวยงามมากเลยครับผม เอาเดี๋ยวพี่ลุน ครับขึ้นสไลด์โอ้ขึ้นง่ายครับผม
อย่ามานิดนึงเบาๆ จับเลย
แม่ ครับขึ้นง่ายเลยครับผม
มีอะไรดูอะไรไหมพี่
ตัวนี้เป็น
แบตเตอรี่
เดี๋ยวแบตออกพี่แบตในรถแบตใหม่เอาแบตใส่ใหม่
เอาแบตไม่เอาออกใช่ไหม
เอาออกครับ
เอากุญแจมาถอดแบตออกให้หน่อย
รถสไลด์นี่ สะดวกสบายนะครับผมกับการขนส่งนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานชายไดนาโมด้วยครับผม บริการทุกระดับประทับใจครับ มีปัญหาเรื่องไฟ เรียกใช้ได้ครับชายไดนาโมกระสังนะครับ ถนนสี่แยกระกา กระสัง คนชัยพระพลายชัยนะครับผมเรียกใช้ได้ครับ อันนี้ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรใช้ได้หมดเนาะป๋า
ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปถึงลูกมือลูกค้าก็น่าจะจบนะครับผม
เดี๋ยวใส่แบตโค้งใส่แบต
เอาแบตลูกใหม่
ใส่ตราที่รอมเลย
มาเอา
ให้เขาไปใส่นู่นก็ได้มั้ง
ให้เขาไปใส่เองใช่ไหม อ๋อ
ว่ามันไม่มีตัวล็อกอ่ะ มาเริ่มแค่ตัวล็อกไอ้เดียว ต้องทำตัวล็อก
รถสไลด์นี่เขาจะมี สายนะครับผม สาย belt นะเอาไว้ รัดล้อนะครับ
มาเจ้าของเขาจะเอารถไปแล้ว
ป้องกันการ ลื่นถลายนะครับจากตัวกระบะเทรลเลอร์นะครับผม
ไม่ใช่รถหนู จะทำใหม่หรือทำใหม่
รัดไว้อย่างดีเลยนะครับ แบตเตอรี่เราให้ลูกใหม่เลยนะครับผม ของKS นะครับ
เอาพี่โยไป
ตัวนี้ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับผม
ก็ไปไกลเนาะ
ตัวนี้ให้มาไดสตาร์ทในตัวแล้วก็ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จนะแจ๋วแจ๋ว ปลายทางสตูลนะครับสตูล จากบุรีรัมย์ไปสตูลนี่พี่จากนี้ไปกี่กิโลนะไปถึงนู่น
ประมาณ 1,400 ครับ
1,400 กิโล
ครับผม
หนึ่งวันหนึ่งคืน
ไกลวันเอ้า รถดำเราไปไร รับเราไปไหนอะ ไปซ่อมอะไร เดี๋ยว พี่แกลอง สตาร์ทดูก่อน
เราเนี่ยนี่ก็ไอ้กรอมเลยมาเลยมีบอลจองพี่ ใจลือแม่ลืออ่ะหนุ่ม มาลือมาเลยกรอม
อ๋อ บิดสตาร์ทได้เลยครับ
เอ๊ะ เออนี่มีบอลจอง
ระบบไฟนะครับใช้ได้
เธอบอลเราจองไว้มันเป็นบอลหรือจอง จองนี่ได้แสดงจะจองในมวย ในมวยแล้วจะจอง นมวยป่ะ มันรู้เต้
ไอระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวก็ปกติยังไง เดี๋ยวให้ช่างใดแนะนำหน่อย
อันนี้ไป
อันนี้ ตัวนี้ใช้เวลาที่มันเสีย
อ่า
ตัวนี้คือดึงตัวนี้
อ่า
ดูตามก็อยู่นี่แหละครับดึงแก๊สตรงนี้ไฟต่ำกับไฟรีอันนี้ก็ไฟเลี้ยวธรรมดาครับ
สูงต่ำสูงต่ำ
ไฟเลี้ยว
แล้วแตร
อะไรก็
อ๋อแตรใช้ได้ครับผม
ไปหน้าก็ปิดเลยครับ
โอเค
แล้วก็ดับกุญแจคืน แต่ทุกครั้งก็ต้องดับกุญแจเนาะ
เปิดไฟเหลืองติด
อันนี้คือเป็นไฟชาร์จพี่
ชาร์จ
ครับ
ครับ
ถ้ามันชาร์จปุ๊บมันก็จะดับเหมือนปิกอัพ นี่เอาไฟเลี้ยว ซ้ายขวา ลองดึงออกก็ได้ครับพี่
โอ้ตัวนี้ใช้ควบคุมยังไงเนี่ยรีโมทใช่ไหมเนี่ย
รีโมทครับ
อ๋อ อ่ะ โอ้โห ง่ายเลยครับ อันนี้ขึ้นได้รถน้ำหนักประมาณกี่ตันพี่
6 ตัน
6 ตัน
รถดำขึ้นได้
อ๋ออย่างดำนี่ขึ้นได้ใช่ไหม อ๋อ แม่สุดยอดเลยครับ
มาเฟ้หน่อยรถอะไรเนี่ยแล้วเลยรีโมท
โอ้โห ว้าบ เพียบเลยครับ นี่ครับ โอ้กลายเป็นอีแตนคลาสสิกนะครับ
ไปครับขอบคุณครับ
โอเคพี่ ยังไงก็ เดินทางปลอดภัยนะครับผมสำหรับคันนี้ ตัวนี้พี่ คันหนึ่งนี่สั่งต่อหมดเท่าไหร่พี่ ประมาณ
รถสไลด์ เป็นเสร็จรถใหม่เลยผ่านใหม่ด้วย2 ล้านหน่อยๆแล้ว
2 ล้าน <laughs> ตอนนี้มีอยู่กี่คัน
ตอนนี้มี2 คันครับ
2 คันครับผมที่อ๋อนะครับ <coughs> 2 คันบุรีรัมย์นะครับ เอา เดี๋ยวเดินทางเลยครับผมเดี๋ยว
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ เดินทางไปที่จังหวัดสตูลนะครับผมลูกค้า สั่งรถ อีแตนคลาสสิกนะครับผม เอาใคร เจอวิ่งผ่านเส้นทางไหนก็ ทักทายกันได้ครับผม นะทักทายกันได้ครับ เส้นทางยาวไกล1,000 กว่ากิโลครับผม เรียบร้อยครับ คลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม ยังไงก็บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ มีงาน ต้องการรถอีแตนรุ่นเล็กขนาดใดก็เรียกใช้กันได้ครับผม เดินทางมุ่งหน้าไปสตูลนะครับผม สุดเขตเลยครับ จากบุรีรัมย์ไปก็หลายโลกันนะเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับผม